สวัสดีครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์ไม่ติดอาจเกิดจากสาเหตุนี้นะครับ เริ่มแรกผมก็ลองเปิดไฟดูนะครับ เปิดสวิตช์ดูแล้ว ไปดูที่หลอดไฟ หลอดไฟจะกระพริบนะครับ กระพริบถี่ๆเลยนะครับ ผมก็ลองขึ้นไปขยับที่สายเข้าขาของสตาร์เตอร์นะครับ ก็ติดนะครับ คาดว่าเกิดจากสายไฟที่ต่อเข้าที่ขาสตาร์เตอร์เนี่ยหลวมครับ ไฟก็เลยไม่ถึงสตาร์เตอร์ ก็เลยไม่ทำให้ไฟหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ติด ผมก็เลยเอาขาเนี่ยแกะขาออกมา โดยมีน็อตตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ถอดน็อตออกมาแล้วก็ดึงขาสตาร์เตอร์ออกมา แล้วแกะดูภายในนะครับ ภายในเนี่ย มันเป็นแค่เอาสายเนี่ยแหย่ให้มันหนีบกันกับทั้งสองฝั่งนะครับ บางครั้งมันอาจจะหลวมได้ มันไม่ได้ยึดน็อต ผมก็เลยแก้ปัญหา โดยเอาสายที่ต่อเข้ากับขาสตาร์เตอร์เนี่ย ต่อเข้ากับสตาร์เตอร์โดยตรงเลยครับ ไฟก็ติดครับ